วันนี้น้องมาทำอะไรครับ
อ่าก็คือว่า แว่น Ray-Ban มันใส่แล้วมัน มันหลวมอะครับพี่แล้วขาทรงมันไม่ขามันเอียงเลย
หนูนี่ทรงฮิต
แต่ที่จริงอะผมอยากจะเอามาปรับให้มันเป็นหน้าตรงไม่อยาก
อ๋ออันนี้คือทรงหน้าตัด
ใช่ครับ
อยากให้มันตรงอันนี้คือทำทำทรงหน้าตัดคือมันทรงมันแล้ว
ใช่
ปรับปรับไม่ได้
ให้มันหน้า ให้ให้ขามันตรงกับหน้าแว่น
ไม่ได้ปรับไม่ได้ทรงตัดเป็นตรงๆเนี่ยอันนี้คือที่น้องกำลังพูดอยู่คือทรงมันตัดมาอย่างนี้นะครับเห็นไหมครับ
มันเป็นแว่นนะคะ
ทรงมันตัดมาอย่างนี้น้องก็อยากให้มันอยู่อย่างนี้
ได้
ทำไม่ได้นี่มันอยู่ที่ข้อพับนี้อ่า อันเดี๋ยวเดี๋ยวผมปรับทรงให้ก็ได้ ผมทำได้แค่ปรับทรง
ครับ
ปรับให้แคบกลับมาปกติได้จากเนี่ยแว่นที่หลวมๆเนี่ยอันนี้ซื้อมือหนึ่งเหรอครับ
อืม เป็นมือสองครับ
อ๋อซื้อมือสองน้องมาจากที่ไหนกันเนี่ย
มาจากสามพรานครับผม
รู้จักร้านผมได้ไงอ่ะ
อ่าผมดูจาก TikTok
อืมอันนี้ผมช่วยปรับได้เพราะปรับปรับทรงให้มันกลับมาแคบแบบได้อันนี้พวกขามันหลวมมากใช่ปะ จะให้ปรับอะไรบ้างครับ
ก็ถ้าพี่ปรับไม่ได้ผมว่าเอาให้มันตามทรงของของมันให้มันหน้าแคบให้มันกระชับหน้า
แคบนะให้มันแคบทรง ให้มันปกตินะ
ได้
อ่าโอเคโอเค เดี๋ยวผมขึ้นไปทำให้ครับแป๊บหนึ่งเดี๋ยวลงมาลองกันครับว่าเป็นไงบ้างครับ มาดูวิธีการแก้ของแว่นอันนี้ครับ อันนี้คือขากว้างมากเดี๋ยวผมปรับ ติ๊กไว้ก่อน ประมาณนี้ อ่ะอันนี้คือขา เนี่ยทรงจริงๆพวกนี้พอใช้มันนานทรงมันแบะอย่างนี้ไงขาทรงมันแบะออกไปขามันก็จะกว้าง เดี๋ยวปรับทรงกลับมาก่อนแล้วกันครับ มาลองดูครับ ปรับทรงเข้าไปนะครับ ถ้าความร้อนไม่ถึงเนี่ยหักได้นะครับ ระวังด้วยสมมติจะทำด้วยตัวเอง ผมดูก่อนว่ามันเอียงไหนจะได้ปรับไปได้เลย เสียงเลย เนี่ยแค่ปรับแค่อันนี้แค่ปรับทรงนะครับปรับทรงกลับมา ก็เข้าไปประมาณสามเซนแล้ว แต่เนี้ยผมดูผมดูแล้วนะครับข้างข้างนี้ก็ยังกลางกว่าข้างนี้อยู่นะต้องปรับที่คนคนขาด้วย เพื่อให้ความกลางมันเท่ากันทั้งสองข้างเวลาใส่ได้เท่ากัน อันนี้ปรับขาเข้าไปนะครับ ไม่ค่อยไปเท่าไหร่ ไปนิดเดียว อันนี้ปรับมาแล้ว ขาเข้าไปประมาณสามเซนครึ่ง น่าจะกำลังสวย อันนี้ปลายขายัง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 ไม่เท่ากันเดี๋ยวจะปรับปลายขาด้วย เสร็จแล้ว อันนี้ขาก็เท่ากันแล้วครับ เดี๋ยวลงไปให้น้องลองดูว่าเป็นไงบ้างครับ อันนี้ผมปรับทรงเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวให้น้องลองดูว่าเป็นไงบ้าง จากอันเก่านี้น่าจะหลวมมากเหมือนกันนะ
หลวมครับเวลาใส่แล้วมันต้องคอยดันนะครับ
เวลาใส่แล้วก็ต้องคอยแบบตกเหมือนกันนะ อืม
แล้วสะบัดแบบ
แล้วนี่เป็นไงอ่ะใส่แล้วเป็นไง
นี่ ใส่แล้ว กระชับครับสะบัดแบบไม่ไม่
กระชับดีเพราะผมปรับปรับ
ไม่
ทรงทรงไว้แล้วปรับปลายขามาให้แล้ว
โอเคครับได้ครับ
อืม อืมโอเคโอเคทีนี้โอเคนะ
โอเคเลยครับ
โอเคขอบคุณที่ไว้ใจครับผมครับ
ขอบคุณครับ